สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาในอันตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็คือตำบลบุงอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็เลยได้แวะมาเบิ่งสวนทุเรียนเด้อค่ะ สวนทุเรียนอันนี้ปลูกได้ประมาณสองปีแล้วนะคะ เป็นสวนผสมผสาน ก็คือมีทั้งทุเรียน มีกล้วย กล้วยกระพุนค่ะ เครือใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มีบักฮุ่งค่ะ ปลูกไว้อันนำกันนี่ล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังให้น้ำนะคะ ก็คือให้น้ำรดน้ำด้วยสปริงเกอร์ด้วยค่ะ สวนทุเรียนของเราอยู่ที่ ตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ อยู่ที่แถวแถวอันอ่างอ่างอ่างพุทธะด้วยค่ะ ตัวนี้ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆด้วยค่ะ พอเดินมาเราเห็นผักขี้เหล็กค่ะ ตัวนี้ ก็เลยจะเก็บผักขี้เหล็กนะคะ ไปแกงค่ะ ไปทำแกงผักขี้เหล็กใส่หนังเด้อค่ะ อันนี้ผักขี้เหล็กค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่หน้าสวนของเราเด้อค่ะกำลังก่อสร้างถนนเลยค่ะ แต่ว่าสร้างยังไม่เสร็จนะคะ ถนนคือตรงไปก็จะเป็นอ่างพุทธะเลยค่ะ ก็คือตตรงข้ามกันเลย ก็คือตรงอ่างพุทธะเลย เดินมาสวนทุเรียนของเฮานะคะ ก็จะมี ทั้งทุเรียนก็จะมีพันธุ์หมอนทอง แล้วก็พันธุ์นกกระจิบนะคะ แต่ส่วนมากทุเรียนของเราจะเป็นพันธุ์หมอนทองนะคะ มีทั้งหมดอันนี้ก็คือ ประมาณยี่สิบต้นนะคะ ก็ไม่เยอะค่ะ ปลูกพอดีที่ดินมีแค่นี้นะคะ ก็คือปลูกไว้ค่ะ เป็นสวนผสมผสานค่ะ ปลูกไว้กินนี่แหละค่ะ แต่ว่ากล้วยนี่กินได้หลายละค่ะ เครือกล้วยนี่งามงามค่ะ ปลูกแล้วได้ผลผลิตเร็วมากกล้วย แต่ทุเรียนเป็นพืชที่ปลูกยากมากค่ะ ตัวนี้คนที่ดูแลนะคะ ก็จะเป็นแฟนนะคะ แฟนเพิ่นจะเป็นคนดูแลเป็นคน ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ดูแลปลูกแบบธรรมชาติเลยนี่แหละค่ะ เพราะว่าแฟนจะเป็นคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ในตัวเมืองนะคะสวนมันก็อยู่ในตัวเมืองก็เลยเพิ่นจะเป็นคนดูแล ส่วน ส่วนทางนี้ก็คือโดนๆค่ะ เข้ามาเทื่อค่ะ เพราะว่าสวนกับบ้านห่างกันประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรเด้อค่ะ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้เห็นนำกันเด้อจ้า ว่าจังหวัดอำนาจเจริญเฮาก็ปลูกต้นทุเรียนได้คือกันค่ะ เขาบอกว่าต้นทุเรียนนี่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีให้ผลผลิต ตอนนี้ก็ประมาณ สอง ปีก็คือต้องนับเวลาไปอีกพู้นละค่ะ อีกก็สิประมาณพู้นละค่ะ อีกเป็นปีสองปีพู้นแหละจ้า มื้อนี้ก็เอารีวิวมาให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้า ถ้ามีลูกมีหน่วยมื้อใด เดี๋ยวจะเอามา เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูอีกรอบนึงค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ